นี่นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนะครับเริ่มที่จะมีปัญหานะกับเราบ่อยนะครับนะกับประเทศเราบ่อย นะโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มันก็มีข่าวไม่ชอบมาพากลอะไรเกี่ยวกับมันจะเป็นเรื่องของลัทธิอะไรล้างสมองอะไรหรือเปล่า คราวนี้เจ้าหน้าที่ไทยก็จะเข้าไปคอยตรวจสอบสอดส่องเนี่ย คนพวกนี้ก็ไม่ให้เข้านะครับมีการต่อต้าน เอาละสินะทั้งที่มันเป็นดินแดนแผ่นดินของเรานะครับ เรื่องนี้จะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้นี่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ที่จังหวัดภูเก็ต นายอาวิท นายอาวิบิทอนนะที่ปรึกษาชั้นสูงสภาความมั่นคงระหว่างประเทศอิสราเอลพร้อมคณะจากอิสราเอล ก็มีทั้งฝ่ายความมั่นคงอิสราเอลประจำประเทศไทยสถานทูตหัวหน้ารักษาความปลอดภัยชาบัตในประเทศไทย ชาบัตนี่แหละนะครับนะก็คือ สถานที่ที่เขาประกอบพิธีนะทางศาสนาความเชื่อของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับมัสยิดนะครับนะ ก็เหมือนกับอะไรสุเหร่าใช่ไหม โบสถ์คริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา นี่เขาก็เดินทางเข้าพบกับพลตำรวจตรีจารุต สรุตยาพรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะก็ร่วมหารือถึงสถานการณ์ชาวอิสราเอลที่พำนักในประเทศไทย ทั้งนี้ได้มีการหารือถึงสถานการณ์การแสดงออกถึงการต่อต้านของชาวอิสราเอล โดยเฉพาะการทำกิจกรรมทางศาสนาความเชื่อในสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่เรียกว่าชาบัตเนี่ยนะ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยมีอยู่ 6 แห่งก็คือที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนเกาะสมุยเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ2ที่นะครับ2อำเภอแล้วก็อำเภอกระทู้นะ ฉลองอำเภอฉลองจังหวัดภูเก็ต นะสถานที่ท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะ โดยที่ผ่านมาเนี่ยสถานที่จัดตั้งเป็นชาบัตเนี่ยเป็นสถานที่ปิดไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ชาวอิสราเอลเข้าไปด้านใน หัวหน้ารักษาความปลอดภัยชาบัตได้ชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปด้านในนี่เกิดจากเกรงว่า จะไม่ปลอดภัยเนื่องจากความขัดแย้งทางสงครามซึ่งแต่ละชาบัตเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกหรือเจ้าหน้าที่ของทางการไทยเข้าพบหรือพูดคุย จนกลายเป็นปัญหาบานปลายซึ่งหลังจากนี้ได้มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ของไทยให้สามารถเข้าไปสอดส่องดูแลได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ได้มีการหารือถึงพฤติกรรมการกระทำผิดของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลตามที่ปรากฏเป็นข่าว ทางผู้การจังหวัดสุราษฎร์ก็บอกว่าในการพบปะพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลซึ่งหลังจากเกิดเรื่องทราบว่าทางอิสราเอลไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการสอบถามและพูดคุยกันในระดับรัฐบาลมาโดยตลอดและการเดินทางมา ของฝ่ายความมั่นคงในวันนี้นอกเหนือจากเราจะให้ความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวรวมถึงการปฏิบัติศาสนกิจของชาวอิสราเอลแล้ว ยังได้มีการพูดคุยหารือถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กระทำผิดกฎหมาย ซึ่งทางหัวหน้ารักษาความปลอดภัยชาบัตแจ้งว่าจะนำเรื่องดังกล่าวไปหารือกับลาไบนี่ขออภัยลาไบคือใครไม่รู้ที่ดูแลชาบัตนะเพื่อให้ความรู้และแนะนำนะถึงข้อห้ามกฎหมายและข้อปฏิบัติที่นักท่องเที่ยวจะต้องปฏิบัติขณะที่อยู่ในพื้นที่ ผู้การบอกว่ากรณีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่เข้ามากระทำผิดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหรือประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต ทางฝ่ายความมั่นคงอิสราเอลยืนยันที่จะให้เราดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีโดยไม่ต้องมีข้อยกเว้นการหารือกันในครั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลไปได้ในระดับหนึ่ง นะครับนะ เขามีเหตุผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอิสราเอลเนี่ย หลายประเทศก็รังเกียจโดยเฉพาะประเทศมุสลิมอิสลามนะเขามีปัญหาอยู่กับ ทางฉนวนกาซานะครับปาเลสไตน์นะครับ นะคราวนี้ไปไหนเขาก็นั่นแหละปอดนะกลัวนะครับ แล้วมันก็เคยมีข่าวมาแล้วนะกราดยิงกันในสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะครับนะ บุกเข้าไปกราดยิงอูตายไปหลายศพนะก็เคยมีข่าวมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีนะไม่มีความรุนแรงนะทาง ศาสนาเชื้อชาติศาสนาอะไรนะขนาดนั้น ทางภาคใต้ของเราก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีเรื่องของศาสนานะมันเป็นเรื่องของการที่จะแบ่งแยกดินแดนนะเอาศาสนามาบังหน้า ไทยมุสลิมก็เราก็อยู่ด้วยกันได้นะครับนะ แต่อย่างเนี้ยอิสราเอลเนี่ยนะครับนะเขาก็ทำไงได้แล้วนะครับ ก็ก่อปัญหาเองอะเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ในพื้นที่ของเรานะครับนะ จะมาห้ามนู่นห้ามนี่นะอะไรในฝ่ายของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปสอดส่องเรื่องของความสงบนะมันไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับนะเข้าไม่ได้นั่นก็ไม่ต้องมาทำอะไรนะในแผ่นดินเรานะครับนู่นนะไปบ้านแกนู่นนะครับ